เดี๋ยวครับนะเดี๋ยว
เริ่มเลย
ค่ะ
ครับนะ
ได้เจอครั้งแรกเนาะ
กลืนน้ำลายหนึ่งทีได้ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ครั้งแรกละวันนี้ที่ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวความรักที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ค่ะโอเค ค่ะก็ก่อนอื่นขอ พื้นที่ตรงนี้ที่มีโอกาสได้ขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาก่อนนะคะเพราะว่าก็ได้อ่านทุกๆคอมเมนต์เลยแล้วก็เป็น แฟนที่อยู่ที่ในประเทศนี้นะก็หลายๆประเทศด้วย inter fan ด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงพี่น้องในวงการบันเทิงที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับ
วิวจะรู้เรื่องรายละเอียดที่จริงไหมเกิดสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่วิว
จริงๆแล้วคือ อ่ะเข้าเรื่องเลย
อ่า
<laughs> ไม่ก็ การคบกันน่ะสำหรับวิวอ่ะมันเป็นเรื่องที่คนสองคนต้องปรับตัวกันไปตลอดเวลาที่มีปัญหาอะไรอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ ถ้าเมื่อวันหนึ่งมันมีการที่คนหนึ่งปรับตัวอยู่แค่คนเดียวหรือว่าพยายามทำทุกอย่างอยู่คนเดียวมันก็
เหนื่อยเนาะ
ไม่สามารถแบบว่าไปต่อได้
เรียกว่าสาเหตุ
คนหนึ่งที่ปรับตัวอยู่คนเดียวเราหมายถึงใครอะคะคนเดียว
สาเหตุคือการ
ก็วิวเชื่อว่าวิวทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะค่ะทำดีที่สุดแล้ว
ก็คือวิวมั่นใจในตัววิวว่าวิวสามารถปรับตัวได้แล้ว
ใช่ก็คือที่ผ่านมาก็พยายามปรับ อยู่ด้วยกันในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อวันหนึ่งมันเหลือกันที่พยายามอยู่แค่ทางฝ่ายเดียวมันก็อาจจะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
ในช่วงเวลาที่คุยกันว่าเราจะยุติความสัมพันธ์มันยากขนาดไหนคะวิว
อืม มันก็ ยากอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นการคบกันระยะเวลาก็แบบ4 ปีเนาะพี่เนาะมันก็นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องนึกถึงแบบ โมเมนต์ต่างๆที่เคยผ่านกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครเป็นคนเอ่ยขึ้นมาก่อนว่าเราควรจะต้องมาคุยเรื่องความสัมพันธ์กันใหม่แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า จริงๆแล้วมันก็มีการคุยกันหลายรอบแล้วค่ะแต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเคลียร์ชัดจบไม่ได้มีติดค้างอะไร
อย่างก่อนที่เราจะตัดสินใจพูดกันมันมีลางเอ้ยมันมีสัญญาณบอกเหตุอะไรกันก่อนหรือไหมคะบิวขา
อืมไม่
ที่มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็คงแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีความ พยายามหรือความอดทนของแต่ละคนมันก็คงไม่เท่ากันแต่ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วทำดี
งั้นแสดงว่าเรามีการพูดคุยกันหลายรอบและปรับกันหลายรอบแล้ว
แต่แฟนๆตก
ค่ะค่ะใช่
แต่แฟนๆตกใจวิวเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีสัญญาณเลยว่าคู่เราจะมีปัญหาเพราะว่าตัววิวเองอ่ะก็ได้มีการแบบ
มันมีความลา
อา
ไปตาม่ ไปเขาเล่นเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
คือจริง <laughs>
ก็ต้องไป
นั้น
คือก็แล้วแต่ก็ตามที่ทุกคนเห็นซึ่งแบบบางอย่างอ่ะมันก็ไม่ได้ออกสื่อตลอดหรอกค่ะเพราะมันการเป็นการคบกันแบบส่วนตัวเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบดูที่งานเราเป็นนักแสดงอ่ะแต่ละคนก็คงอยากให้โฟกัสที่งานมากกว่าเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ออกมาต้องมาบอกปัญหาหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่า
ค่ะ แต่ละ
อย่าง
อย่างตามกระแสข่าวมันก็จะมีเรื่องของคนอื่นมาเกี่ยวข้องอันนี้วิวช่วยยืนยันไหมลูก
มือที่
อันเนี้ยคือไม่ได้คุยกันถึงประเด็นนี้เลยค่ะ แล้วก็ วิวก็จะเห็นเท่าที่สื่อเห็นแล้วก็ได้ฟังหรือรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่าที่ทุกคนเห็นตามในหน้าโซเชียลเลยไม่ได้มีการพูดคุยประเด็นนี้กัน
เราสำหรับตัวเราคิดว่ามันเรื่องความรักของเราที่มันยุติในครั้งเนี้ยมันเกี่ยวกับข้องกับบุคคลที่สามไหมครับสำหรับตัววิว
แล้วโซ ส่วนตัว อ่า
อ่ะ
เอง
เอาตัวหนูเลยเอาตัวหนูเลย
เออ ขอไม่พูดถึงเขานะคะ <laughs> ต่างๆเพราะว่าจริงๆวิวไม่ได้รู้อะไรอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้มีอะไรที่รู้ลึกรู้จริงอะไรอย่างนั้นอ่ะก็คือคุยแค่ประเด็นแบบกันสองคนเลยค่ะ
อืม
เรามั่นใจในตัวเขา
แต่จริงๆเรามั่นใจในตัวเจดใช่ไหมเชื่อใจไว้ใจเขาได้ใช่ไหมคะ
ในตัวเขาขนาดไหน
ก็ในที่ผ่านมาก็ส่วนหนึ่งที่ตัวเองคบใครมาเราก็จะให้ใจแบบเต็มที่อยู่แล้วอะแบบเชื่อใจอยู่แล้วไม่งั้นมันก็คงดำเนินต่อมาไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆมันอยู่ด้วยการแบบเข้าใจเรื่องการทำงานต่างๆอะมันมีการที่จะต้องโปรโมทอะไรต่างๆเงี้ยมันวิวแบบมันชิลมากที่ผ่านมาเราก็เป็นนักแสดงอะไรเงี้ยค่ะ
ณตอนนี้สภาพ
แต่ผู้หญิงบางคนเขาจะมี sense พิเศษอย่างเรามันมี sense ไหมคะ
ก็ ไม่ได้มีอะไรค่ะไม่ได้คุยอะไร
ณตอนนี้
หลังๆหลังๆเขามีเขาลางที่เรารู้สึกว่าความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปไหมวิวก่อนที่จะมาคุยกันว่าเออเราต้องแยกกันแล้ว
อืม มันวิวว่าวิวไม่รู้ว่าจุดตรงนั้นอะคืออะไรที่แบบว่ามันมีการเปลี่ยนหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าคือมัน เราคุยกันแบบผู้ใหญ่แบบโตๆแค่ว่าเออถ้ามันอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่โอเคหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็แค่ขอกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองแบบทำงานดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่เปลี่ยนไปที่มันชัดเจนที่สุดสำหรับตัววิวสังเกตได้คืออะไรครับ
มันรวมๆเลยค่ะฝากค่ะ
ติด
<laughs> ไม่ทราบเลยค่ะคือแบบมันผู้หญิงเราคบกันมันก็แค่รู้สึกได้ว่าเออถ้ามันใช่หรือไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้ว
มากกว่า
เสียดายไหมกับความรัก
ตัวเจด
เออ
ใช่
ครั้งนี้มัน4 ปีด้วยอะ
เออ คือเสียใจแล้วเสียดายเวลาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะเพราะว่าคบมานาน
อ่า
วิวคิดว่าอะไรที่ทำให้เจดไม่อยากพยายามต่อแล้วอะค่ะ
ค่ะแล้วก็ อืม ไม่รู้มันมีจุดหนึ่งที่เราแบบก็ต้องอยากกลับมาดูแลตัวเองอะค่ะมารักตัวเอง
อืม
ความรักครั้งนี้สอนอะไรกับวิวบ้างครับ
อะไรอย่างเงี้ย ก็ สอนว่าทำงานดีกว่า
<laughs>
<laughs> เออเหมือนที่คนพูดนะคะเงินถึงจะเลี้ยงดูเราได้นะคะวิวก็เออแล้วก็คือจริงๆแล้วมันเสียใจแต่มันก็
อ่าเงินเอว
เขาเรียกว่าผ่านดีขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าเออตอนนี้ที่เห็นก็คือวิวเพิ่งไปงานที่เวียดนามมาแล้วก็ถ่ายละครด้วยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบทำงานอ่ะไม่ต้องคิดอะไร
จริงๆใช้เวลาในการแบบอยู่กับความเสียใจนานไหมคะ
นานไหม
อืม ก็มีบ้างที่นึกถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ตอนนี้ยัง
หนักหนักไหมวิวกับการที่แบบต้องเสียน้ำตาหรืออะไรในช่วงเวลาที่เราไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้เสียใจแบบร้องไห้อะไรอะค่ะมันคือการตัดสินใจมันโตแล้วอะค่ะพี่มันก็แค่ดูว่าเออความเป็นไปได้อะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็
อ่า
ตอนนี้สภาพจิตใจหนูกี่เปอร์เซ็นต์
ล่าสุดเห็น unfollow
เอา unfollow ใช่ไหมคะ
ไปแล้ว
เรื่อง unfollow
อะไร unfollow วันนี้เลย
อันนี้ก็คือจริงๆ unfollow ไม่ได้ ขออนุญาตนะ
โอ้
เอออ่า
การ unfollow อะค่ะก็ไม่ใช่ว่าแปลว่า มีอะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะแบบลงจุดรายละเอียด ความรู้สึกในใจได้ขนาดนั้นแต่มันเป็นแค่ว่าเราก็อยากจะกลับมาแบบ ปรับความรู้สึกตัวเองอะมาจัดการตัวเองไม่ให้แบบรู้สึกอะไรหรือว่าวอกแวกหรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีแง่ลบหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอยากทำงานอะมันก็แค่
ไม่อยากเห็นรูป feed หน้า feed เขา feed มาในไอจีตัวเองแล้ว
โอ้ มันไม่ใช่ อะคือเรียกว่าอันเนี้ยมันปกติเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องแรกหรอกค่ะเขาเป็นนักแสดงมันก็มีเยอะแยะอยู่แล้วอันนี้มันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้แบบเซนซิทีฟมานั่งรู้สึกอะไรแบบนั้นกับเรื่องแค่เนี้ยค่ะแต่แค่ว่า
อ่า
มัน
เรื่องสองคนเราก็เลยจบ
มันเป็นสัญญาณให้แบบเหมือนบอกตัวเองว่าเอ้ยฉันพอ move on จะไปข้างหน้าแล้วนะหรือเปล่า
เออ
ก็สนใจโฟกัสแต่งานค่ะก็เลยแบบเอาอะไร
อ่า ตัดสินใจอย่างนั้นเลย
ตัดสินใจนานไหม
ก็เลยตัดสินใจนานไหมกว่าจะ
นานไหมที่กว่าจะต้องแบบ unfollow ไม่ปิด
unfollow เขาอะไร
กดอัน
รับอะไรที่เกี่ยวกับตัวฝั่งตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้วิวคือทุกการกระทำอะค่ะจะผ่านการคิดมาแล้ว
อืม
แล้วก็ตัดสินใจอย่างมีสติโดยที่ไม่ได้ใช้อารมณ์นำอะไรต่างๆเหมือนก่อนหน้านี้ที่ว่าทำไมวิวยังไม่ออกมาพูดสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อ่า
ต้องการจะไม่พูดตั้งแต่แรกคือแบบจบเพราะมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าด้วยความที่แฟนๆยังคงส่งข้อความที่เป็นห่วงอะค่ะ
อืม คนอ่า อ่า
ก็อยากมายืนยันตรงนี้ว่าแบบไม่ต้องห่วงแล้วก็วิวก็ยังรักตัวเองยังดูแลตัวเองอย่างดีแบบว่าแล้วก็ยังทำงานดีๆอยู่
ด้วยความที่อยู่ช่องเดียวกันถ้ามีโอกาสเจอกันนี่จะยังไงคะ
สิ่งที่ฮิวใจ
อันนั้นก็คือต้องเรื่องอนาคตค่ะแต่ก็คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้
เออ
แต่เราอยู่ค่ายเดียวกันช่องเดียวกันจะ
กับเดียวกัน
มีโอกาส
เออมันจะลำบากใจไหมอ่ะ
ต้องมีโอกาสได้ร่วมงานกันไหม
เจอยากค่ะพบกันยังไม่ค่อยได้เจอเลยแม้ในช่องอ่ะ
อ้าวโอ๊ยตายแล้ว
ในช่องมันเป็นอะไรที่ทุกคนไปอยู่ที่กองอะค่ะเข้าใจไหมคือต่างคนต่างอยู่การทำงาน
เออ
อ่า
วิวสิ่งที่ฮิวใจวิวได้มากที่สุดคืออะไรครับ
โอ้ย งานเลยนะคะงานแล้วก็แบบ
งาน
ข้อความน่ารักน่ารักจากทุกคนเลยอ่ะ
ครอบครัวว่าไงบ้างวิว
ก็อยู่ติดตัวกันตลอดคุณแม่อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีอะไรคือจะเรียกว่ามันเป็นการตัดสินใจของวิวไม่มีใครที่เข้ามาทำให้แบบหมายถึงว่าครอบครัวค่ะไม่ได้มีการเข้ามายุ่งเกี่ยว
คุณแม่ว่าไงบ้าง ลูกอ่า
เราก็โตแล้วก็ให้แล้วแต่เรา
ครับวิวขออนุญาตถามหน่อย
อย่างความสัมพันธ์อย่างความสัมพันธ์วิวกับเจษอย่างเงี้ยมันจะแบบเป็นเพื่อนกันได้ไหมหรือว่าอะไรหรือมันต้องใช้เวลายังไง
กันได้ไหม แน่น่ะแบบ
ก็ใช้เวลาค่ะ
การที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ต้องใช้เวลา
ตอน
ใช่
สำหรับวิว
โอ้ยแต่
สำหรับวิวก็คือถ้า ไม่เคยที่จะจบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะถ้าดีน่ารักกันเราก็คงยังรักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อยู่อ่าแต่ถ้าจบ
แต่ถ้าจบก็คือแบบจบเลย
กลัวคนจะมองว่าจบไม่สวยไหมครับเพราะว่ามันประเด็นมันก็ดูสวนทางกันกับคำพูดอะไรอย่างเงี้ย
unfollow กันด้วยอะไรกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันตัดขาดกันเลย
เออ
ก็ ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันแต่อันเนี้ยในความประมาณตรงนี้ก็คืออยากจัดการความรู้สึกตัวเองก่อน
ตัวเองก่อนเป็นห่วงความรู้สึกตัวเองมากกว่าก่อนตอนนี้
ใช่คือแบบเรายังอยากจัดการความรู้สึกตัวเองแล้วก็ มันไม่ได้รู้สึกแบบ แย่หรือดาวหรืออะไรในตอนนี้นะคะก็แบบอยากทำงานแล้วอะอยากไปยังจะทำนู่นทำนี่ที่มันมีความสุขมากกว่า
ตอนนี้ move on ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่
เออ ก็ต้องออกก็ทำงานได้ก็ออกมาได้ค่ะ <laughs> ก็ตั้งแต่แรก
จะถึง 100% หรือยังที่แต่เออโอเค move on
ก็คือสำหรับวิวก็คือบอกว่า
เราไม่สามารถเลย
move on ได้เพราะว่ามีงานมาช่วย
ค่ะใช่ใช่ใช่
อยู่ใจถูกไหม
วิวใจ
ทำงานใช่ใช่
อืมครับเราจะเปิดใจไหมเปิดใจยังหรือว่ายังพอแล้วกับเรื่องความรัก
ก็ทำ อะไรนะ ไม่ก็ขอทำงานแล้วก็ถ้าการจะส่งกำลังใจและความห่วงใยฝากดูงานวิวด้วยนะคะ
อ่า
ตอนนี้เข็ดก่อนใช่ไหมคะเข็ดก่อน
เชียร์ ขอเก็บเงินเลยค่ะ
ก็
ดูแลครอบครัวเลยโอเคค่ะ
หมดแล้วเหรอโอเค
ไม่แต่ว่าจะถามเรื่องเวียดนามให้หน่อยก็
มาแล้ว เออเวียดนามเป็นไงบ้าง
ไหนไหนไหนละ
เขาจะได้แบบ
โอเค
เออ
เวียดนามไปเจอบรรยากาศแฟนคลับเป็นยังไง
อ่ะ ระเบิดคอนเขาเรียกว่าระเบิดคอนเสิร์ตที่นู่น
เธอทุกคนก็บอกว่าเหมือนวิวอัดอั้นอะเหมือนว่า
เออเออเออเต้นแบบเท้าไฟเลย
ไม่ได้เคยเต้นไม่เคย ใช่ก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะเต้นได้ร้อนแรงหรืออะไรที่เขาบอกกันมาค่ะก็ถ้าทุกคนเห็นวิวก็เป็นแบบเนี้ยที่แบบ แมนแมนแบบห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากไปดูงานที่เวียดนามด้วยนะคะเป็นครั้งแรกที่ไปที่เวียดนามแล้วก็แฟนๆให้การต้อนรับดีมากๆแล้วก็แฟนไทยก็ส่งกำลังใจไปยังไงก็ติดตามได้ใน Instagram วิวนะคะ
ตื่นเต้นไหมวิวเพราะว่าแบบแฟนๆให้ความสนใจเยอะแล้วหนูอ่ะคิดการแสดงแดนแบบสุดเลย
ที่สุด ที่ หนูมีเวลาซ้อมน้อยมากเพราะว่าถ่ายละครอยู่ค่ะแล้วก็แค่หนูไม่แบบลื่นล้มบนเวที
เออ
<laughs> ก็ดีใจมากแล้วใช่
คุณจะเอาดีทางสายนี้เลยไหมคะคุณบิวขา
ติดต่อมาได้นะคะ
เออชอบชอบ
พร้อมเต้นพร้อมเต้นหลายรูปแบบและแรงกว่านี้
ชอบไหมชอบไหม
อะไรนะคะชอบสนุกสนุก
ชอบไหมชอบไหม อืม
สนุกมากเลยค่ะ
หรือว่าได้ตัวช่วยแบบเพื่อนๆดาราจากที่ไปด้วยกันด้วยไหมมีส่วนเกี่ยวข้องไหม
อุ้ยแต่ว่า มีส่วนเกี่ยวข้องมากๆคือถ้าเป็นคนเดียวก็คงจะตื่นเต้นเพราะว่าเราใหม่มากๆที่ไม่ใช่นักร้องก็อาจจะมีแบบผิดพลาดบ้างนะคะการเต้นหรืออะไรแบบนี้แต่ว่ามีสนมีน้องแพทริก
มี
มีไมค์อโปซึ่งน่ารักมากเป็นการเจอกันครั้งแรกด้วยค่ะน่ารัก
เออ
อย่างฟิลนี้มันโดนใจพี่กระเทยมากค่ะ
พี่แกเธอชอบใช่ไหมคะ
หนูดูหรือยังคะ
หนูไม่ได้เป็นกระเทยค่ะหนูเป็นผู้หญิง
โอเค
โอ้ยก็อย่าพูดกันค่ะ
ก็
อ่ะพี่วิวต่อครับ
พี่วิวอย่าช็อตค่ะต่อค่ะ
ขอโทษนะ
ไม่ก็อยากจะเป็นตัวแทนทั้ง
เออ
พี่กระเทยแล้วก็พี่ๆทุกคน
เพื่อนพี่กระเทยเปล่าก็เป็นตัวแทน เพื่อนหญิงพลังหญิง
เออ
แต่รักกันนะคะ
หรือแบบว่าที่ออกไป
ฝากไปลูกสาวอีกคน
ขอฝากเนื้อฝากตัวค่ะก็ถ้าคิดว่าชอบกันก็คงจะมีงานหน้าอีกค่ะ
มีไหมคะมีติดต่อมาอยากให้ on tour ไปที่แฟนอื่นที่จังหวัดประเทศอื่น
ตอนนี้ก็มีต่างประเทศแต่ว่าดูอยู่ว่า ช่วงเวลาที่ได้นักแสดงหลายๆคนคิวพร้อมกันมันยากมากค่ะ
เออแต่ว่าแฟนๆที่ไทยก็อยากเห็นนะ
อยากจัดที่ไทยฝากถามว่าอยากดูกันไหมคะอะไร
โอเค
แต่ถ้ารวมแก๊งมาอีกทีหนึ่งที่ประเทศเรา
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
โชว์สัก
โอเคขอบคุณค่
step ไหมคะวิว
โชว์เลยค่ะเต็มที่ขอบคุณนะคะ
ะ
วิวพี่รักกันนะไม่ได้เกลียดกัน
ไม่ได้เกลียดกันค่ะ
วิวว่า วิวแบบก็งงอะ
รักกันนะ
มันคืออะไร
มันคืออะไร
คืออะไร
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อยู่ดีก็ตะโกนด่ากัน
อินเสิร์ตกันลูก